ปี สองพันยี่สิบสี่ ต้องบอกว่ามันเป็นอีกระลอกหนึ่งที่เกิดเรื่อง
เออ
ขึ้นมา ก็คือณตอนนั้นเนี่ยซีรีส์เรื่อง Queen of Tears เนี่ยกำลังเป็นที่โด่งดังมาก
ครับ
โด่งดังชนิดที่ว่ามันแบบมันแทบจะไปแบบทั่วโลกเลย แล้วมันยิ่งทำให้ตัวของ
เออ
Kim Soo-Hyun เนี่ย
เออ
เขาก็ยิ่งดังตามแบบซีรีส์เข้าไปอีก
อืม
แล้วอยู่ๆหลังจากที่ซีรีส์ on ไปได้ยังไม่ถึงครึ่งเรื่องดีเนี่ย Kim Sae-Ron เขาก็โพสต์ ไอ จี Story ด้วยรูปที่เขาถ่ายกับ Kim Soo-Hyun
อืม
เป็นรูปภาพแบบใกล้ชิดแนบแก้มกัน
อ่า
อันนั้นแหละคือประเด็นแรกที่ทำให้แบบทุกสังคม
อืม เออ
ทั่วทั้งแบบทั่วทั้งเอเชียทั่วทั้งโลกอะไรเนี่ยเอ๊ะออกขึ้นมา
ต้องหันมาเอ๊ะเออ
ใช่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆแบบน้องถึงเอารูปนี้ออกมาปล่อย
อืม อืม
คือน้องก็ปล่อยรูปโดยที่แบบไม่ได้มีแคปชั่นไม่ได้มีอะไรเลยก็คือ
อืมเป็นแค่รูปเฉยๆอืม
ใช่ค่ะ ก็คือปล่อยออกมาเลย แล้วพอปล่อยเสร็จแล้วเนี่ยก็ลบไป
อืม
ก็เลยเกิดข้อสงสัยจากชาวเน็ตว่าแบบ Kim Sae-Ron โพสต์ทำไม
อืม
เคยมีความสัมพันธ์อะไรกันหรอ แล้วทำไมถึงเอามาปล่อยช่วงนี้
อืม
ช่วงที่ดาราชายกำลังดังเลย ต้องการอะไรหรือเปล่า
เออ
แบบเรียกร้องความสนใจหรอ
ฮะ อืม
อยากจะพูดอยากจะอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือชาวเน็ตก็ตั้งคำถามมา
อืม
จนกระทั่งค่ายของ Kim Soo-Hyun เนี่ย Gold Medalist เนี่ยเขาก็ได้ออกมาออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าแบบ
อืม ประเด็นนี้
อ่าไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกัน แค่เคยอยู่ค่ายเดียวกัน แล้วก็เหมือนแบบเป็นพี่น้องกันในค่ายเฉยๆส่วน
อืม อืม
ตัวแซรนเนี่ยโพสต์ทำไมไม่รู้ อ่าค่ายก็แถลงการแบบนี้
อืม ครับ
ทุกอย่างก็ก็ก็ปกติดี
เออ
ก็กลับไปเหมือนเดิม
ยังปกติอยู่โอเค
อ่าก็กลับไปเหมือนเดิม แต่ว่าก็จะมีบางคนนั่นแหละที่ก็จะเอะอ๋อแหละว่าแบบ
ครับ
คือรูปมันมันดูมีอะไรมากกว่าที่จะเป็นแบบพี่น้องร่วมค่าย
อืมอ่า นึกออก ครับ